สวัสดีครับ อยู่กับ Kru Bomb อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ Premiere Pro กันต่อครับ พูดถึงในส่วนของการจะนำไฟล์ออกไปใช้งานนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราคลิกที่ไฟล์แล้วก็เซฟครับเซฟแบบนี้ก็จะเป็นการเซฟโปรเจกต์ของเราขณะที่ชื่อโปรเจกต์ของเรานั้นเราคือเราตั้งชื่อมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะทำการเซฟไป แต่ถ้าเราไม่แน่ใจครับ เราก็ save as ได้ครับ คือเราก็เปลี่ยนโฟลเดอร์ได้ อย่างเช่น ผมจะเซฟไปที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็ใช้ชื่อ ชื่อเดิมนี้เลยนะครับ trr อะไรเงี้ยนะครับ เซฟปุ๊บ อ่ะ เราลองพับหน้าจอนี้ลงไปดูที่หน้าจอเดสก์ท็อป ก็จะเห็นไฟล์นี้ของเรา เห็นไหมครับ อ่ะ เราก็จะได้ไฟล์นี้ ไฟล์นี้จะต้องเอามาแก้ไขงานได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตัววิดีโอที่เป็นซอสจะต้องอยู่ในตำแหน่งเดิมนะ ถ้ามันหายไปหรืออะไรไปเงี้ย มันจะไม่สามารถเอาขึ้นวิดีโอนั้นขึ้นมาได้ เราไม่สามารถก๊อปก๊อปแค่ไอ้ตัวเนี้ยกลับไปทำงานที่บ้านไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะหาไฟล์ซอสของวิดีโอไม่เจอ เราต้องเอาตัวซอสของวิดีโอไปด้วยนะครับ อ่า โอเค นี่คือการเซฟแบบไฟล์งานไว้ทำต่อ ต่อไปครับ เราจะ Export ออกมาเป็นไฟล์งานเพื่อเอาไปเผยแพร่ ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างของการเผยแพร่บน YouTube นะครับ ที่ผมทำอยู่ ผมจะมาที่ปุ่มไฟล์ แล้วก็ Export แล้วก็ Media นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อความชัวร์ก่อนครับ ให้ทุกคนกดเอาเมาส์คลิกตรงในไทม์ไลน์นี้ก่อนนะครับ คลิกไว้ในช่องไทม์ไลน์ให้มันเป็นสีน้ำเงินครอบกรอบนี้ไว้ว่าเราอยู่ในช่องนี้นะนะครับ แล้วก็ไปที่ Export Media พอเรากดขึ้นมาเราจะเจอหน้าต่างแบบนี้ครับ หน้าต่างนี้เนี่ย ตอนนี้มันจะมี format ให้เลือก ผมเลือกเป็น เอช สองจุดหกสี่ นะครับ เอาไว้อัพใน YouTube นะครับ ส่วนใครจะเอาเป็น เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี อี จี สี่ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเอาเป็น เอ วี ไอ หรือแล้วแต่ไฟล์เราจะใช้หรือ QuickTime ก็แล้วแต่นะครับ ใช้เป็นแบบไหนก็แล้วแต่เลย ส่วนอันนี้ครับก็จะเลือกขนาดของวิดีโอที่จะ Export ออกไป แต่ตอนนี้วิดีโอของผมที่ถ่ายมาเนี่ย โปรแกรมมันจัดให้เลยครับว่าเป็น High Bitrate นะครับ ก็คือสูงสุดเลยที่ทำได้ เราดูได้จากตรงไหน ดูได้จากตรงนี้ครับ เนี่ยไฟล์วิดีโอของผมที่จะ Export ออกมาแล้ว Output จะเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบห้า frame rate ก็คือผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ วิดีโอที่ผมถ่ายมามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ก็แค่ลากจับมาในเฟรมมันก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ต่อไปเราจะรู้ว่า Export ออกมาแล้ว Export ไปไว้ที่ไหน อ่า ตรงนี้ครับ คลิกลงไปที่ชื่อนะ ดูตรงนี้นะครับ คลิกลงไปที่ชื่อ แล้วเขาจะบอกว่าขณะนี้เราเซฟไฟล์ไว้ที่ไหน ผมเซฟไฟล์ไว้ใน Drive E Open ชื่อว่า โอ บี เอส Video นะครับ แล้วก็ YouTube Upload แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์ได้เลยครับ ชื่อไฟล์เนี่ยมันจะมาไปคล้องกับตัวของไฟล์ต้นฉบับนะครับ อ่ะ ผมลองเปลี่ยนใหม่ อ่า ที อาร์ อาร์ อย่างนี้นะครับ อ่า ผมก็กด save ปุ๊บ ไฟล์ก็จะถูกเปลี่ยนชื่อ ต่อไปเมนูนี้ครับคืออะไร เมนูนี้คือ Export วิดีโอออกมาเป็นเฉพาะวิดีโอนะครับ อันนี้ Export ออกมาเป็นเสียง แต่ถ้าเราอยากสมมุติว่าโจทย์เราคืออยากได้แต่วิดีโอไม่เอาเสียงทำไง ก็ติ๊กถูกออกนะครับ เราก็จะได้แค่วิดีโอไม่มีเสียง ในทำนองกลับกันถ้าเราจะเอาแต่เสียงไม่เอาวิดีโอ เราก็ Export แบบนี้ครับ เราก็จะได้แค่เสียงออกมา แต่ถ้าเราติ๊กถูกทั้งสองอันคือเราได้ทั้งภาพและเสียงนะครับ อันนี้ผมอธิบายไปแล้วเนาะว่าคือขนาดของวิดีโอที่ออกมาครับ ส่วนเอฟเฟกของวิดีโอครับ มันก็จะติ๊กถูกให้เราอยู่แล้ว เพราะเราเลือกตรงตรงเมื่อกี้นะครับ ข้างบนสุดตรงนี้อ่าเป็น Match High Bitrate นะครับ โอเค มันก็จะเลือกให้นะครับว่าเป็นความละเอียดที่สูงสุดเท่าที่ของเขาจะทำให้ได้นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดใครจะบอกว่า render as maximum อ่า maximum depth ก็คือติ๊กถูกได้ แต่เราก็ต้องมาปรับเนี่ยครับ ปรับค่าต่างๆเหล่านี้เองนะครับ มันก็ต้องทำการปรับ แต่ในนี้ส่วนนี้ผมขอแนะนำให้เลือกเป็น Source High Bitrate อย่างนี้เลยนะครับ คือเราไม่ต้องปรับอะไร คือมันสูงสุดของมันอยู่แล้วนะครับ โอเค ในส่วนถัดมาส่วน Audio ครับ Audio ก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาจะแปลงให้เราอ่ะแต่ถ้าตรงนี้ใครเปลี่ยน Channel ก็ให้เลือกเป็น Stereo ไว้นะครับอ่าแค่นี้เอง อันนี้ถ้าเกิดเราติ๊กครับ ก็บอกว่า use maximum นะครับ แล้วก็ render quality ก็คือคุณภาพสูง จะติ๊กไว้ก็ได้ ก็แต่ก็อย่างที่บอกอีก พอเราติ๊กปุ๊บ preset นั้นก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ เราก็เอาเป็น high bitrate เหมือนเดิมครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมันเลยครับ แค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียว preset เอาอยู่ครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม export ได้เลยครับ พอเรากดปุ่ม export เรารอสักครู่หนึ่งครับ ก็ขึ้นอยู่กับความแรงของเครื่อง อ้าว ของผมเสร็จละ เพราะไฟล์มันแค่กี่วิเอง ห้า วินะครับ สี่ สี่ วิกับ สิบหก เฟรมนะครับ ก็มันน้อยมาก ก็ render แป๊บเดียว เราไปดูไฟล์ของเราที่ถูก render ออกมาครับ อยู่ใน ไดรฟ์ E นะครับ แล้วก็ชื่อว่า โอ บี เอส Video YouTube Upload นะครับ ไฟล์ที่ผมอัปโหลดลงไปชื่อ ที อาร์ ที ที เนี่ยเนี่ยครับ ไฟล์นี้ เห็นไหม เราก็จะได้ไฟล์นี้ออกมาครับ นี่ครับแง่เท่านี้เองเราก็จะได้ไฟล์ออกมาแล้วนะครับ งั้นใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ